สวัสดีครับที่ที่เราจะไปก็คือทุ่งทานตะวันเขาจีนแลนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของทางลพบุรีเลยนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปกินอาหารร้านลับที่จังหวัดลพบุรีด้วยเป็นร้านลับที่เรากินตั้งแต่สมัยเรียนเมื่อก่อนผมเรียนที่ลพบุรีนะครับปีแล้วที่ไม่ได้มาร้านลับนี้ก็ยังอยู่นะเป็นร้านอาหารอิสลามซึ่งอร่อยมากๆใช่ไหมตอนนี้เดี๋ยวรอเจ้าของช่องตื่นแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงไปดูที่ทุ่งทานตะวันกันครับน้องอินเทลพร้อมจะไปเที่ยวแล้วพร้อมไหมครับ
ไหมพร้อมไหม
พร้อมไหมบอกก่อน พร้อมโอเคไปกันดีกว่าไหน
นู่นทานตะวันอยู่นี่ค่ะ
อันนี้ก็คือค่าเข้าทุ่งทานตะวันนะครับของผู้ใหญ่คนละ20 บาทนะครับเด็กโต10 บาทแล้วก็เด็กเล็กอย่างน้องอินเทลนี่เข้าฟรีนะน้องอินเทลได้ตั๋วเข้าแล้ว นี่ก็ กำลังพยายามพาน้องอินเทลมาถ่ายแบบอยู่นะครับ ตรงนี้ตอนนี้นะครับทานตะวันก็กำลังแบบ บานสะพรั่งเลยเห็นไหมฮะ นี่กับวิวเขาจีนแลด้านหลังนะครับ
มาขอถ่ายรูปก่อน
นี่กำลังหาอยู่นะครับมุมที่จะถ่ายรูปก็ร้อง
เก่งกินเทลเก่ง
อินเทลเก่งเกิน
อินเทลอินเทลอินเทลหันหน้ามาหามาม่า
กลัวอินเทลกลัวตก อินเทลกลัวตกนะครับนี่ครับเขายืนบนกองฟางเขาไม่รู้สึกไม่มั่นคงนะ
รถไฟ
นี่ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถรางกันนะครับ
ไปนี่เราไปขึ้นรถรางกันดีกว่า
นี่ โอเคตอนนี้พาน้องอินเทลขึ้นรถรางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ ขี้เกียจเดินนะมันจะมีอยู่ด้วยกัน2อย่างคือเดินเข้าไปข้างในสวนเองนะครับอีกอันหนึ่งก็คือขึ้นรถรางนะครับก็ค่าขึ้นคนละ30 บาท แต่ว่าถ้าเป็นเด็กน้องตัวเล็กๆอย่างเงี้ยขึ้นฟรีนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือรถ ATV ถ้าขับคนเดียวเนี่ยชั่วโมงละ380 บาทแต่ถ้าขับแบบมีคนซ้อนนะครับ450 บาทแต่ว่าเราขับเข้าไปปั๊บเอาคนซ้อนไปส่งข้างในแล้วย้อนกลับมารับอีกคนเข้าไปเรื่อยๆได้นะครับจนกว่าจะหมดชั่วโมงนะครับ450 บาทนะก็มีให้เลือกอยู่3วิธีด้วยกันนะครับก็แล้วแต่ใครที่สะดวกแบบไหนนะแต่สำหรับผมคิดว่ามาแบบครอบครัวแบบนี้นั่งรถรางน่าจะสะดวกสุดนะครับ มีม้าด้วยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเราต้องขี่เองหรือว่า ให้เขาขี่ให้แล้วเราซ้อนนะ ถ้าใครถนัดขี่ม้าก็ลองดูนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับรถก็เคลื่อนเข้ามาข้างในแล้วนะครับ วันนี้ที่เรามาก็จะมี อินเทลคุณแม่นะครับคุณยายแล้วก็มีพี่แอลนะอีกคนหนึ่งนะครับ นี่อินเทลก็ตอนนี้กำลังหามองวิวมองอะไรไปเรื่อยนะครับ ข้างในนะครับก็จะมีร้านขายของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าใครแบบขี้เกียจออกไปข้างนอกนะก็เนี่ยฮะดูดิครับเป็นทางเลยนะร้านขายของกินเยอะมากนะมีทั้งน้ำกาแฟนะครับแล้ว อาหารทานเล่นต่างๆนะครับ
แต่สิ่งที่อินเทลสนใจจริงๆก็คือ โน่นเลยครับ รถไถครับ
พามาดูอะไรก็ช่างขอให้มีรถไถ
ใช่ ขอให้มีรถไถรถตัก
รถไถรถตักรถบรรทุก
อินเทลชอบหมดเลย นี่จุดถ่ายรูปเขาจีนแล ตรงนี้จะเป็นวิวภูเขาสวยๆไปลูกไปเดินเข้าไปข้างในกันก่อน โอ้โห น้องอินเทลไม่สนใจอะไรเลยครับ นอกจากรถไถฝั่งนู้นครับ
นี่ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายรูปกันแล้วนะครับเดี๋ยว
อินเทลครับ
ใครอยากดูรูปนะครับ ก็ไปดูได้ที่แฟนเพจเที่ยวฟินกินเพลินนะ
ใช่ไหม อะไรลูกว่าอะไร
อินเทลชอบว่าว <laughs> เนี่ย เทลมองว่าวนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
ถ่ายภาพเยอะ
ตรงนี้สวยมาก นี่ในอุโมงค์ สวยจริงสวยจริงดูดิครับ มันจะมีมุมสวยอยู่นะมัน จุดถ่ายรูปอ่ะ มันอยู่ที่คนแบบเล็งมุมจริงๆครับ เนี่ย สวยไม่สวยนะ ดูดิ perspective แม่งดีมาก วันนี้นะครับก็ถึงบทสรุปของการเที่ยวทุ่งทานตะวันครับ ขณะนี้เวลา ประมาณเที่ยง50แล้วนะครับ น้องอินเทลก็คืองอมแงมแล้วครับ หิวข้าว ใช่นะครับ คือถ้าจะมาพร้อมลูกเล็กนะครับ ประมาณ1ขวบครึ่ง1ขวบ4เดือนแบบน้องอินเทลอย่างเงี้ย1ขวบกว่าๆอย่างเงี้ยนะครับ ผมแนะนำว่าให้มาแต่เช้าตรู่เลยนะครับ ช่วงที่ประมาณ6โมงถึง7โมงเนี่ยประมาณเนี้ย จริงๆแล้วไร่เปิดแล้วนะครับ สามารถมาเที่ยวได้เลยนะครับ เพราะว่าช่วงเวลานั้นน่ะดอกทานตะวันกำลังหันหน้าเข้าแสงอาทิตย์แล้วเป็นแสงอาทิตย์อ่อนๆนะครับ มันก็จะไม่ร้อนนะเหมาะกับน้องเล็กๆนะครับ หรือไม่ก็มาตอนเย็นเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เป็นร้านลับของพวกเราเองนะฮะเดี๋ยวเราจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยแล้วกันนะบาย ครับตอนนี้เราอยู่ที่สาย2ในลพบุรีนะครับ ในตัวเมืองเลยนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปร้านลับกันนะครับ ถ้าเราเข้ามาทางสาย2เนี่ยไปให้สุดซอยจนถึงทางรถไฟเลยนะ พอสุดซอยปั๊บเลี้ยวขวาเลยนะครับ ไล่ตามทางรถไฟไปนะฮะ ระวังตรงนี้นิดนึงนะครับ มันไม่มีไฟเขียวไฟแดงนะครับ รถก็ขับกันดุมดำดุมดำนี่นะครับ ขับมาถึงข้างหน้าสถานีนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เลี้ยวขวานี่เลยนะครับ ทางเข้ามันไม่อะไรหรอกครับ แต่ดูร้านนี่นะฮะเห็นเขียวๆเลยไหมครับ ร้านน่ะอยู่เขียวๆตรงนั้นแหละฮะ ไม่มีป้ายไม่มีอะไรบอกเลยนะครับ เป็นร้านอาหารอิสลามที่อร่อยมากๆ ผมกินตั้งแต่สมัยเรียนนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารน่ากินขนาดไหนนะครับไป นี่อันนี้อาหารของมาม่ากับป๊าป๊านะฮะเย็นตาโฟ นี่เย็นตาโฟของคุณยายไปแล้ว นี่ อันนี้ของป๊าป๊าข้าวหมกเนื้อนะครับ นี่ดูดิ ดูข้าวหมกเนื้อนี่ดิฮะ อันนี้กะเพราเนื้อของมาม่าแต่มาม่ายังไม่กิน แล้วก็อันนี้ซุปหางวัวนะครับ ซุปหางวัว ดูดิ ซุปหางวัว นี่ฮะโอ้โหสุดยอด
แล้วกินได้เลยนะ
ผมกินตั้งแต่มหาลัยนะพวกเนี้ย
นี่น้ำจิ้มมันค่ะอร่อยแล้ว
นี่ครับแล้วอันนี้ข้าวหมกไก่มาเป็นน่องนะครับ
จากซีฟู้ด
ส่วนน้องอินเทลตอนนี้กำลังกินเส้น <laughs> อย่างเมามัน ฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราทานอาหารกันก่อน เจอกันตอนปิดคลิปนะ <laughs> ป้าป้าเหรอ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เราหมดภารกิจกับจังหวัดลพบุรีแล้วนะ กับการเที่ยวทุ่งทานตะวันที่เขาจีนแลนะครับ ผมวันนี้นะครับพ่อโอมแม่แก๊ปนะครับ แล้วก็น้องอินเทลต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับแน่ๆบ๊ายบายด้วย เจอกันครับ
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars.